สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับช่องพักกายสบายใจนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูแกงส้มหรือว่าแกงเหลืองนะคะ วันนี้จะทำเป็นเมนูแกงส้มปลาช่อนนะคะ ใส่มันขี้หนูนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์นะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ดูส่วนผสมค่ะ ประกอบไปด้วยเครื่องแกงนะคะ เป็นแกงส้มใต้นะคะ ต่อด้วยกะปินะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ ไว้ตัดรสนิดหน่อยนะคะ ใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ ใช้เป็นน้ำมะนาวสดนะคะ แล้วก็ต่อด้วยน้ำปลา ต่อด้วยปลาช่อนนะคะ ไปตลาดนะคะ ซื้อมาให้เขาทำให้เลยนะคะ แล้วเราก็มาล้างทำความสะอาดเอานะคะ ต่อด้วยหัวมันขี้หนูนะคะ หรือว่ามันขี้หนูนะคะ ปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ล้างน้ำทำความสะอาดนะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ลงมือทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ตั้งน้ำร้อนให้เดือดนะคะ แล้วเราก็เอามันขี้หนูนะคะ ลงไปต้มเลยนะคะ มาดูมันขี้หนูกันนะคะ เดือดแล้วนะคะ ให้สุกประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะคะ เดี๋ยวเราไปกรองและทิ้งไว้เขาก็จะสุกต่อนะคะ นะคะ แล้วเราก็มากรองเลยนะคะ ให้สุกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะคะ เดี๋ยวเขาก็สุกต่อนะคะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเลยนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ก็มาใส่เครื่องแกงนะคะ กับกะปินะคะ ที่เราผสมกันแล้วนะคะ เครื่องแกงส้มใต้นะคะ ใส่ไปเลยนะคะ เราใส่เครื่องแกงแล้วนะคะ พอเครื่องแกงเราเดือดนะคะ เดี๋ยวเราก็มาใส่เนื้อปลาเลยนะคะ เรามาใส่เนื้อปลากันเลยค่ะ ใส่เนื้อปลาเสร็จเราก็ปิดฝาไว้เลยนะคะ รอเดือดนะคะ ไม่ต้องไปคนเขานะคะ ใส่ปลาไปแล้วนะคะ พอเริ่มเดือดนะคะ เราก็คนได้เลยนะคะ ปลาเขาเริ่มสุกแล้วนะคะ อย่างนี้จะไม่คาวนะคะ ต่อมาก็มาปรุงรสกันเลยนะคะ ใส่น้ำมะนาวลงไปเลยนะคะ ต่อด้วยน้ำตาลนะคะ แล้วตามมาด้วยน้ำปลา แล้วก็ถึงเวลาชิมนะคะ ชิมว่ารสชาติได้ตามที่เราต้องการหรือยังนะคะ เติมน้ำปลาอีกนิดนะคะ แล้วก็ชิมอีกครั้งนะคะ โอเคแล้วนะคะ แล้วก็มาใส่มันขี้หนูนะคะ ที่เราต้มไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ให้เดือดอีกนิดนึงนะคะ ให้น้ำแกงนะคะ ซึมเข้าหัวมันขี้หนูเรานะคะ เรียบร้อยนะคะ แกงส้มปลาช่อนหัวมันขี้หนูนะคะ เมนูนี้รับรองเด็ดนะคะ เดี๋ยวเราตักเสิร์ฟเลยนะคะ เกี่ยวข้าวร้อนๆค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ น่ากินไหมคะ?